สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานค่ะ เรากลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆ ตั้งแต่ 10 นาฬิกาจนถึง
สูงมากเลย
11 นาฬิกานะคะ วันนี้ดิฉันรังสีมาสรึงคานฤมิตรดำเนินรายการร่วมกันกับคุณโดมสุวาวันค่ะ เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องราวของฤดูนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือฤดูหนาวค่ะ อาทิตย์ที่แล้วนะคะเราได้พูดค้างกันเอาไว้ ถึงเรื่องโรคที่มากับฤดูหนาวนะคะ และผู้ที่จะพูดคุยนั่นก็คืออาจารย์คนเดิมเลยค่ะ อาจารย์ตู่พันตำรวจโทหญิงธิชาลักษณ์ณรงค์วิทย์ที่ปรึกษาทางการพยาบาลสำนักงานประกันสังคมค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
ครับเช่นเคยนะครับมี ปัญหานะครับในเรื่องเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ของประกันสังคมรวมถึงเรื่องของสุขภาพต่างๆนะครับโทรเข้ามาในรายการได้นะครับที่จะสอบถามประเด็นต่างๆนะครับที่เบอร์ 023383837 ถึง 9 นะครับเบอร์ขึ้นหน้าจอแล้วครับ
ค่ะ
ครับเมื่อสัปดาห์ก่อนเราพูดถึง
วันศุกร์
โรคที่มากับหน้าหนาว
ใช่ค่ะ
นะครับโรคหวัดไปแล้วปอดบวมไปแล้วอัน
ค่ะ ค่ะ
อืม
นี้เหลืออีก4โรค
เลข4โรค
ครับ
ที่ยกมา6โรคเนี่ยเพราะว่ามีการสำรวจเมื่อปีที่แล้วนะคะตั้งแต่ปลายปีก็คือช่วงเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช
ครับ
2555 จนกระทั่งถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ค่ะคือปี
ครับ
56 นะคะทางกระทรวงสาธารณสุขรายงานว่า6โรคที่มากับหน้าหนาวเราก็เชื่อว่า บ้านเราอะนะบรรยากาศก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเท่าไหร่เพราะฉะนั้นปีนี้6โรคนี้ก็คงจะมาพบกับพวกเราเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ อืม
เวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้
เป็นว่าแต่เกิดอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนี่เราพูดกันไปถึงเรื่องว่าอันดับหนึ่งเลยก็คือเรื่องของหวัดแล้วก็ไข้หวัดใหญ่
โรคหวัด ครับ
อันนี้เป็นโรคยอดนิยม
นะคะ โรคยอดนิยมนะคะก็ป่วย
อืม
2,000 กว่ารายสำหรับไข้หวัดใหญ่นะคะแต่ว่าปอดบวมคือโรคที่2เนี่ยถึงแม้ว่าจะป่วยไม่มากแต่ตายเยอะก็
ครับ
อืม
อืม
คือตายตั้ง350 คนนะคะ
ค่ะ
ช่วงตั้งแต่พฤศจิกาจนถึงกุมภาคราวนี้มาโรคที่3ที่จะมากับหน้าหนาวซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยก็อาจจะพบหรืออาจจะประสบในครัวเรือนนะคะแล้วก็อาจจะต้องเคยรู้จักกันมาแล้วนะคะ
ครับ
โรคที่3นี้ได้แก่โรคหัดค่ะ
หัดนี่มันน่าจะหายไปแล้วนะฮะ
<laughs> ก็ มีน้อยแต่ก็ยังตรวจพบได้อยู่ปีที่แล้วนี่โรคหัดนี่ก็มี
ครับ
1,077 ราย
อ๋อ
ค่ะ
นะคะ
ฮะฮะ
ทีนี้หวัดนี่ก็จะมีอาการคล้ายๆกันกับว่าเหมือนกับเป็นหวัดนะคะ
ตัวเป็นไข้ตัวร้อน
เป็นไข้ตัวร้อนเหมือนกันเป็นหัดค่ะ
หัดก็คล้ายๆกัน อืม
ทีนี้
คืออาการที่เกิดขึ้นเนี่ยคล้ายกันเลย
คล้ายๆกันเพียงแต่
บางทีมันเลยแยกยากใช่ไหมคะ
แยกยากค่ะอาจจะ ช่วงนี้ถ้าปวดหัวตัวร้อนอะไรเนี่ยมีอีกโรคหนึ่งที่กลับมา
ครับ
ปีนี้เองค่ะต้องนำมาบอกท่านผู้ชมด้วยว่าเราเข้าใจว่าไข้เลือดออกนี่สงบแล้ว
ค่ะ
อืม
อ๋อ
ปกติแล้วพอเข้าหน้าหนาวนี่ไข้เลือดออกมักจะสงบ
น่าจะไปได้แล้ว
ครับ
ตอนนี้รายงานมา10,000 กว่ารายอีกแล้วค่ะ
โอ้โฮ
อ๋อฮะฮะ
ค่ะก็เพราะฉะนั้นก็อาจจะ แซงโค้งขึ้นมาเป็นอีกโรคหนึ่งที่เราอาจจะยังทิ้งไม่ได้ก็คือว่าต้องดูแลเหมือนเดิมนะคะดูเรื่องของ7วันที่เคยคุยกันแล้วค่ะ7วันให้เปลี่ยนน้ำใ
ครับ ครับ
ค่ะ
ห้ดูแลเรื่องไข่ยุงลายขัดไข่ยุงลายอะไรพวกนี้นะคะแต่วันนี้กลับมาเรื่องหัดก่อนนะคะ
อืม
ครับ
เรื่องหัดเนี่ยไข้สูง นะคะลักษณะที่นำมาเลยก็คือไข้สูง38 40อะไรขึ้นไปแล้วมักจะเป็นกับเด็กนะคะ
เด็ก
แต่ก็มีลักษณะที่ว่าเด็กเล็กๆเนี่ยก็มักจะไม่เป็นก็เด็กตั้งแต่แรกเกิดจนกระทั่ง6เดือน8เดือนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าได้รับภูมิคุ้มกันมาจากคุณแม่
ภูมิคุ้มกันจาก แม่ครับ
ค่ะ โดยเฉพาะ ออกมาแล้วเนี่ยได้กินน้ำนมจากคุณแม่
อืม
น้ำนมเหลืองๆเนี่ยค่ะที่เราเรียกว่าคอลอสตุมเนี่ย
ค่ะ
นะคะบางคนสมัยก่อนเราเชื่อว่าก็บีบทิ้งไป
ครับ
นะคะ
อืม
แต่ถ้า ตอนนี้เรารู้แล้วว่าคอเลสตรุมหรือว่าตอนที่น้ำนมแรกเลยที่ออกมาจากอกแม่เนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองๆคล้ายๆ
ค่ะ
ครับ
น้ำเหลืองให้ลูกดูดเลยค่ะ
โอ้มันเป็นวัคซีนที่ดีเลยใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะจะสร้างเสริมภูมิคุ้มกันให้ลูกนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ
อืม
ก็ยังดีที่ว่าเรามีโครงการเยอะที่กินนมแม่กันนะคะก็
ค่ะ
ครับ
ทำให้เด็กเล็กๆเนี่ยหัดไม่ค่อยมีแต่หลังจาก8เดือน12เดือนขวบหนึ่งไปแล้วเนี่ยก็มักจะติดโรคหัดนี้ได้ผู้ใหญ่ก็เป็นได้นะคะสำหรับไม่ใช่ว่าเป็นแต่เฉพาะเด็กๆนะคะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ลักษณะที่ว่าเราจะรู้ได้ไงว่าชักจะเป็นหัดแล้วล่ะนะคะก็ให้ลองให้เด็กหรือคนที่เป็นไข้สูงๆมาติดกันสัก2วันเนี่ยลองอ้าปากดูนะคะ
อืม
อืม
เอาไฟฉายส่องเข้าไปนะคะเราก็จะพบว่าคุณหมอเนี่ยเวลาที่เราไปหา ที่โรงพยาบาลที่ OPD ที่แผนกผู้ป่วยนอกเนี่ยทำไมต้องอ้าปากทำไมต้องเอาไฟฉายส่อง
ค่ะ เออแล้วก็เอาอะไรมาเหมือนจะแตะที่ลิ้นเพื่อที่จะดูในคอลึกๆอืม
ดูในคอว่ามีอะไรไหมนะคะแต่ถ้าจะเป็นไข้และเป็นโรคหัดเนี่ยมันจะมีลักษณะพิเศษเขาเรียกว่า Koplik spot
ครับ
เป็นยังไงคะ
จะมีลักษณะคล้ายๆเม็ดงาขาวๆเหลืองๆเนี่ยนะคะ
อ๋อ
อยู่ที่กระพุ้งแก้ม
เหมือนเป็นสิวไหมคะ
อืม
คล้ายๆเป็น
เออ
คล้ายๆเม็ดงาเนี่ยค่ะขาวๆเหลืองๆอาจจะอยู่ใกล้ๆบริเวณกรามบนหรือกรามล่างเนี่ยก็ได้
ค่ะ อื
ครับ
นะคะแต่ถ้าหากว่าเลย2วัน3วันไปแล้วเนี่ยตุ่มนี้มันก็จะหายไปเองนะคะ
ม
ที่พบบ่อยก็คือผู้ใหญ่ที่มีร่างกายอ่อนแอ
ค่ะ
ภูมิคุ้มกันบกพร่องอะไรพวกนี้นะคะก็จะเป็นโรคตรงนี้เป็นโรคหัดนี้ได้ง่ายเชื้อหัดเกิดจากเชื้อไวรัสค่ะก็คือเชื้อรูเบลลาไวรัสนะคะหรือว่าอีกตัวหนึ่งก็เรียกว่าเป็นพารามิกโซไวรัสอยู่ตรงกลุ่มตรงนั้น
ค่ะ
ครับ
คนที่ธรรมชาติของเชื้อไวรัสเนี่ยค่ะคุณโดมน้องกิ้งคะ ถ้าหากว่าไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยร่างกายเราเนี่ยจะคล้ายๆว่ารักษาตัวเองได้7วัน10 วัน
อืม
ครับ
เนี่ยถ้าติดเชื้อไวรัสไปก็มักจะหายค่ะอันนี้แหละค่ะคือ
อันนี้ใช่ไหมครับ อา
โอ้โฮ
Koplik spot นะคะ
ครับ
อยู่ในกระพุ้งแก้ม
ค่ะ
ทีมงานนี่หาภาพได้เร็วมาก
เลย
หาภาพได้เร็วมาก
เลย
อืม
เก่งมากนะคะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าไม่มีการติดเชื้อก็จากพวกแบคทีเรียคือไม่มีเสมหะไม่มีการไอหรือว่าไม่มีอื่นๆมาแทรกเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใช้ยาปฏิชีวนะเลยนะคะ
ค่ะ
เราติดยาปฏิชีวนะกันมากเป็น
ก็คือยาแก้อักเสบเปล่าคะ
ถูกค่ะพอเป็นอะไรนิดอะไรหน่อยบางทีถ้าเป็นเชื้อไวรัสเนี่ยอาจารย์ตู่อยากให้เป็นหลักไว้เลยว่าถ้าเป็นเชื้อไวรัสเองเนี่ยรักษาตามร่างกายของเราเนี่ย
อ๋อ
ครับ
ได้แล้ว
ค่ะ
รักษาร่างกายให้อบอุ่นทานน้ำมากๆนอนให้พอ
อืม
นะคะจะดีขึ้นเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งยาปฏิชีวนะให้ไปสะสมที่ตับที่ไตอะไรให้ยุ่งยาก
อืม
ครับ
วุ่นวาย
ค่ะ
เว้นแต่ว่ามีกรณีอาจจะมีอาการแทรกนะคะมีเสมหะข้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ทานยาปฏิชีวนะนะคะอันนี้ก็เป็นอีกโรคหนึ่งที่เรียกว่า
ค่ะ
หน้าหนาวเนี่ยจะเจอนะคะ
ครับ
โรคอันดับ4ค่ะไปเร็วหน่อยเดี๋ยวเราไม่จบวันนี้เรามีตั้ง4โรคนะคะ
ครับเดี๋ยวก็คงมีสายเข้ามาเบรกอีก
ค่ะ อืม
อีสุกอีใสเคยเป็นกันหรือยังคะ
<laughs> ครับ
เป็นแล้วค่ะเป็นแผลเป็นด้วย
เป็นแผลเป็นด้วย
เต็มเลย
ผมเป็นแล้วฮะ
ค่ะอีสุกอีใสนี่เป็นโรคที่เหมือนกับเรามีภูมิปัญญา ชาวบ้านเนาะว่า ถ้าเกิดว่าเป็นแล้วก็จะไม่เป็นอีกนะ
ค่ะ
อืม
คะเป็นกันคนละครั้งพอชีวิตหนึ่ง
เอ๊ะ เหมือนหนูเป็น2ครั้งนะคะ
เป็น2ครั้งเหรอคะ
คุณแม่บอก
ไม่บอก
อืม
อาจจะไม่ค่อยใช่นะคะ
เด็กๆไม่แน่ใจแต่ตอนโตเนี่ยเป็นอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะอีสุกอีใสนี่เกิดจากเชื้อไวรัสเหมือนกันนะคะ
อืม
ครับ
ชื่อ วาริเซล่านะคะชื่อก็เพราะเพราะนะคะ
ค่ะแต่ไม่น่าเป็นเลยนะ
แต่ว่ามันอยู่ในตระกูลเดียวกันกับพวกของเริมนะคะคือ
<laughs> อื
herpes simplex นะคะมันเป็นอยู่เป็นชนิดที่3คือเริมเนี่ยมันจะมีอยู่2ชนิดที่รู้จักกันนะคะถ้าเป็นชนิดที่อยู่ที่ปากชนิดที่1ชนิดที่2ก็อยู่ที่ตามบริเวณอวัยวะเพศ
ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็ชนิดที่3เนี่ยนะคะ วาริเซล่าหรือเป็น Human Herpes Virus นะคะชนิดที่3คือ type ที่3เนี่ยก็จะทำให้เกิด โรคอีสุกอีใสนะคะบางทีเราก็จะพบชัดๆก็คือพวกงูสวัสด์เคยเป็นไหมคะเคยเห็นไหม
อืมไม่เคยค่ะ
อืม
งูสวัสด์ก็จะเป็นตุ่ม
งู
เหมือนกัน
สวัสด์ไม่เคยเป็นฮะแต่เคยเห็น
ค่ะ
ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
เนี่ยเป็นพี่น้องกัน
อ๋อฮะฮะฮะ
อื ม
กับโรคอีสุกอีใสเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นอีสุกอีใสก็อาจจะเป็นงูสวัสด์
ค่ะ
ครับ
เป็นงูสวัสด์แล้วก็มาเป็นอีสุกอีใสเนี่ยมันก็เรียกว่าเป็นเครือญาติกันนะคะ
ครับ
เขาไม่ให้แกะเนาะ
โอ้นี่ไงคะ
ถ้าแกะแล้วก็จะเป็นแผลเป็น
สาเหตุของการเป็นแผลเป็น
ค่ะ
ผมจำได้ที่ตอนเด็กๆอ่ะเขาใช้เหล้าขาวผสมกับข่ามั้งตำเป็นอีสุกอีใสเนี่ยนะฮะแล้วก็
ค่ะ อันนั้นเป็นลมพิษหรือเปล่าคะ อีสุกอีใสนะคะ
ถ้าอีสุกอีใส
ทาแล้วมัน
ให้อาบ
พอแห้งแล้วมันจะเป็นเกล็ดแล้วมันลอกออก
ยาเขียวยาเหลืองอะไรเปล่าคะ
ไอ้กินยาเขียวยาไทยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะยาเขียววันละ3
เออ
ครั้งเดี๋ยวนี้ยาเขียวสมัยก่อนเนี่ยรุ่นคุณโดมกับรุ่นอาจารย์ตู่คงทานเป็นน้ำมันขมมากเนาะ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากฮะ
เดี๋ยวนี้มันมีเป็นเม็ด
เป็นเม็ดอื
อืม
<laughs> ดีขึ้นตั้งเยอะแล้ว
ม
ครับ
ค่ะอะ
ทำไมถึงเลือกอีสุกอีใสรู้เปล่า
เดี๋ยวกลับมาเรื่องนี้ต่อได้ไหมคะอาจารย์ตู่
อีใสเหรอคะ
มาแล้วค่ะจากจังหวัดสุรินทร์นะคะ
<laughs> เชิญค่ะ
คุณพรพันธ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดี
เชิญ
เชิญ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะดิฉันจะเรียนสอบถามนิดนึงว่ากรณีของมาตรา 40 นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เราถ้าเกิดว่าเราต้องสาวผู้กับบัตรทองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ค่ะทีนี้ว่าถ้าเกิดว่าเราบัตรทองเราอยู่ที่โรงพยาบาลจังหวัดหนึ่งแล้วตัวเราอยู่อีกจังหวัดหนึ่งถ้าเราเกิดว่าเจ็บป่วยกระทันหันเนี่ย
เวลาเจ็บป่วยของมาตรา 40ต้องใช้บัตรทอง ค่ะ ค่ะ
เราจะเข้ารักษาตัวที่นั่นเนี่ยค่ะ
ค่ะก็
แล้วในส่วนของค่าชดเชย200
ใช้บัตรทอง
บาทนี่เรายังได้ด้วยกันไหมคะ
ได้ค่ะใช้ใบรับรองแพทย์นะคะ
แต่ว่าสามารถรักษานอกโรงพยาบาลนอกเขตได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะนั่นคือถ้าเป็นบัตรทองเนี่ยเขาก็จะมีระบบของเขา มีการที่จะโทรศัพท์
ค่ะ
refer ซึ่งกันและกันคือมีการส่งต่อแล้วก็มีการวิธีการเคลมของเขาค่ะคือเรื่องการรักษาเนี่ยก็จะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ว่าคุณนอนพักรักษาตัวนานเท่าไหร่นะคะใบรับรองแพทย์ค่ะนอน
ครับ
admit อยู่ที่โรงพยาบาลกี่วันมาตรา40ได้วันละ200นะคะปีหนึ่งไม่เกิน20วัน
ค่ะ
นอนมากี่วันคะเที่ยวนี้
ค่ะ อ๋อไม่ค่ะอันนี้คือเราถามเผื่อไว้เพราะว่าเราเริ่มทำไว้เมื่อปีที่แล้วอะค่ะ
ถามไว้ก่อนอ๋อ อ๋อ
ครับ
แต่ว่าคืออยากจะทราบข้อมูลเอาไว้ว่าเผื่อว่าเกิดฉุกเฉินขึ้นมา
ค่ะ อ๋อค่ะ
จะได้ทราบอะค่ะ
ค่ะ
ครับกรณีฉุกเฉินเนี่ยนอนต่างโรงพยาบาลได้ฮะแต่ว่าต้องเป็นโรงพยาบาลของรัฐ
ค่ะ
นะครับ
คืออันนี้บัตรทองก็จะ
รับเท่านั้นใช่ไหมคะ
ครับ
ส่งต่อกันเองเขาจะเคลมกันเองคือไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะแต่ว่าเอาใบรับรองแพทย์ค่ะมาแสดงแล้วก็ขอเคลมกรณี เงิน ตอนที่จ่ายให้เนี่ยค่ะสำหรับมาตรา40เนี่ยเราจ่ายให้เป็นค่าทดแทนเนี่ยนะคะวันละ200บาทค่ะ ก็ใช้ใบรับรองแพทย์มา
ค่ะก็คือเอาใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลไปยื่นที่ประกันสังคมเองใช่ไหมคะหลังที่ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะเอาบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วยนะคะจะได้เช็คได้นะคะค่ะ
ถูกต้องครับ
ค่ะแล้วอีกกรณีหนึ่งถามนิดนึงนะคะในกรณีของมาตรา
ค่ะ
40 เนี่ยค่ะในกรณีที่ว่า150 บาทนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ชำระเดือนละ100 บาทถึงสิ้นปีนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วอันนี้ปีหน้านี้มีกำหนดหรือยังคะว่าต้องชำระเท่าไหร่อะค่ะ
ถ้าหากว่าทาง คุณพรพันธ์จะเลือกวิธีนี้ไปตลอดก็ส่งได้ตลอดไปค่ะเพียงแต่ว่า ปีหน้าเนี่ยยังไม่ได้ประกาศออกมาว่าเราจะมีการให้ฝากเงินสะสมเพิ่มค่ะเป็น
ครับก็จะมีทางเลือกที่3
ค่ะ
ครับ
คือกองทุนเงินออมแห่งชาติเนี่ยก็จะโอนเข้ามาอยู่ในภารกิจของประกันสังคมด้วยก็เท่ากับว่า ได้เบิ้ลนะคะเปิดโอกาสให้มีการออมได้มากขึ้นซึ่ง
ครับ
ค่ะ
เป็นโอกาสของประชาชนอย่างยิ่งเลยค่ะเพราะว่าเป็นอะไรที่รัฐสนับสนุนให้เราออมเงินนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นบอกอาจารย์แย้มบอกได้เลยฮะวันที่9ธันวาคมก็จะประกาศใช้แล้วนะครับ
ค่ะก็9ธันวาคมนี้นะคะค่ะประกาศใช้แล้วค่ะก็ท่านที่สนใจและเป็นมาตรา40อยู่แล้วจะเป็นแบบที่1คือส่ง70บาทก็ดีส่ง100บาทก็ดีนะคะ เลือกทางเลือกที่3นี้ได้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทางเลือกที่3ก็คือ
ค่ะ แล้วอย่างนี้กรณีของมาตรา
ใช่
443 อีกข้อหนึ่งว่าที่ว่าชำระเดือนละ50 บาทสำหรับที่ว่าเสียชีวิตใช่ไหมคะ ที่ว่าจ่ายเดือนละ150 บาทเนี่ยแล้ว50 บาทนั้นคือในส่วนของที่ว่าเป็นบำเหน็จชราภาพใช่ไหมคะ
อ๋อ
ใช่ครับใช่ฮะ
อ๋ออ๋อค่ะอ่า
ค่ะ
แล้วมีคำถามว่าไงคะ
ทีนี้จะถามว่าบำเหน็จชราภาพในส่วนนี้เนี่ย ผู้ประกันตนจะได้เมื่ออายุเท่าไหร่หรือว่าเมื่อผู้ประกันตนเสียชีวิตคะ
ถ้าหากผู้ประกันตนไม่เสียชีวิตเนี่ยก็จะเป็นเงินบำเหน็จนะคะซึ่งสำหรับมาตรา
ค่ะ
40 นี้กำหนดไว้ที่อายุ 60 ปี
ค่ะ
ค่ะ
10 ปี
ค่ะแต่ถ้า
อ๋อได้แค่60 ปีแล้วถ้าเกิดหลังจากที่เขาอายุ60 ปีแล้วเขาสามารถส่งต่อได้อีกไหมคะ
ก็ตรงนี้ได้นะคะ ค่ะ
ส่งต่อได้เรื่อยๆนะคะ
ก็เหมือนกับสะสมขึ้นไปค่ะเป็นบำเหน็จที่ เลิกส่งเมื่อไหร่ก็รับไปแต่ว่าต้องอายุเกิน
มารับได้เมื่อนั้น
อ๋อคือหมายถึงว่า
60 ขึ้นไป
ค่ะ
ถ้าหลังจาก60 ปีไปแล้วเนี่ยเขาก็ยังสามารถส่งได้เรื่อยๆ
ใช่
ครับ
ก็คือไปสะสมไปเรื่อยๆแล้วก็
ค่ะ
ใช่
ให้ออมไป
สามารถ
ค่ะ
เรื่อยๆค่ะค่ะ
ที่จะ เมื่อเจ็บป่วยก็คือยังสามารถที่จะได้ค่าชดเชยวันละ200อยู่ต่อไปได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอืม
ค่ะค่ะก็รบกวนเท่านี้นะคะ
อ๋อขอบคุณ
ค่ะสวัสดี
ขอบพระคุณมาก
มากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอ่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไหนๆก็มาแล้ว ขออีกสายต่อเลยก็แล้วกัน
ครับ
ยินดีค่ะเชิญค่ะ
นะคะ ค่ะ จากจังหวัดสมุทรสาครนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณอะไรคะ
คุณรัตดาวันฮะ
ค่ะ
คุณรัตดาวันนะคะ
ครับเชิญครับ
เชิญค่ะ
ค่ะ คือเพื่อนๆนะคะถามกันมาบอกว่าส่งประกันสังคมครบ15 ปีแล้วไม่ต้องส่งเนี่ย มันเป็นยังไงคะ
ฮะ
เพื่อน
อ๋อ
ยังเข้าใจผิด
ว่ามาอีกแล้ว เออ
นะครับ
ค่ะ
อาจารย์ตู่เชิญค่ะ
ถ้าสมมุติว่าคุณระดาวัน
เขาก็ถามมาอีกทีอะแต่หนูไม่ได้ไปถามที่ประกันสังคมไงคะ
อันนี้เดี๋ยวฟังคำตอบตรงนี้พร้อมกันเลยนะคะ
อ๋อ เดี๋ยว อาจารย์จู่จะค่อยๆเล่านะคะคือหมายความว่าถ้าคุณระดาวันเนี่ยส่งครบ180
ค่ะ
เดือนหรือ15 ปีแล้วเนี่ยยังทำงานอยู่นะคะ
ค่ะยังส่งอยู่ใช่ไหมคะพูดถึงอะ
ยังส่งอยู่ก็ยังส่งได้ค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคุณประโยชน์กับทางคุณระดาวันเองคือถ้าส่งเกินไปจาก15
เหรอ
ปีเนี่ย ทุกปีค่ะก็จะมีเงินที่จะเรียกว่าเงินบำนาญเนี่ยได้เพิ่ม